ครับ ไม่ได้พบกันนาน วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่ครับนี่ยี่สิบห้าละ อีกไม่กี่วัน อีกห้าหกวัน ลอตเตอรี่จะออกอีกแล้ว กันยายนมีสามสิบวันนี่ก็เอายี่สิบห้าอีกหกวัน ใครมีเลขอะไรดีบอกกันบ้างนะครับ ตอนนี้เป็นไงกันบ้างครับ ไต้ฝุ่นหรือพายุ ชื่อแปลกๆนะครับ อะไรอะไรอะ เตียนหมู่นะครับ หรือตายหมู่ไม่รู้ น้ำท่วมไปหมดแล้ว <laughs> ที่ไอ้ที่น่ากลัวกว่าพายุเนี่ย มันคือน้ำที่จะหลากมาจาก จากแดนไกลที่มันท่วมประเทศเขาแล้วเขาปล่อยลงมานั่นน่ะน่ากลัวพอทั้งถ้าน้ำเหนือลงดันโขงชีมูลขึ้นเรียบร้อยครับ จมบาดาลอีกเหมือนเดิมตอนนี้หลายๆที่ก็จมแล้วอ่ะ เนาะ ทำยังไงได้ครับ ถ้าเก็บกักน้ำกันไว้เยอะ เขาว่ามันมันจะทำให้แกนแกนโลกมันเอียงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมก็ไม่ได้เรียนถึงขนาดนั้น แต่ การถ่วงสมดุลของโลกถ้าน้ำมันไปหนักอยู่ส่วนหนึ่งส่วนใดนี้เราคิดกันเล่นๆนะ มันก็คงจะมีมีปัญหาในการเหวี่ยงตัวคือการหมุนรอบตัวเองของของของโลกเหมือนกันแกนคงเสียไปในจุดเขาเรียกอะไรจุดหมุนนะครับ ถ้าเรียกเป็นภาษาวิชาการเรียกไม่ถูกครับ นะครับจุดหมุนมันอะ อย่างลูกข่างนะครับ ถ้ามันหมุนถ้าเดือยมันได้ดีปุ๊บมันก็จะมันก็จะหมุนดี ลักษณะเดียวกัน ถ้าเกิดการแกว่งมันมันแกว่งไม่ดีปุ๊บมันก็จะทำให้โลกหยุดหมุนไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าแกนแกนโลกมันเสียหรือว่ามันน้ำหนักถ่วงมันเสีย ความสมดุล ในลูกในลูกข่างใบนี้ลูกโลกใบนี้ มันจะเกิดอะไรขึ้น เป็นไงครับฉีดยากันหรือยัง ผมได้สองเข็มละ ผมฉีดไปตั้งเมื่อตั้งแต่เมื่อวันที่ยี่สิบสี่เดือนที่แล้วจนมาบัดนี้แต่บางทียังมีวูบเหมือนกัน เข็มแรก เป็นอะไรซิโนแวคเข็มที่สองเป็นแอสตราเซเนกา โอ้ตัวนี้ร้ายครับ บางคนบอกไม่เป็นไรเลยรุ่นเดียวกันนะอายุรุ่นเดียวกัน แต่ร่างกายเขาผมก็ว่าผมแข็งแรงนะแต่บางทีมันก็มีวูบวาบวูบวาบเหมือนกันนะแต่แต่ช่วงห้าวันแรกสิบวันแรกโอจะเป็นจะตายเหมือนกันนะครับ มันไม่เป็นไข้ครับแต่มันมัน ปวดกล้ามเนื้อมันจะแยกออกจากกันเหมือนกับเราจะแปลงร่างได้ประมาณนั้นนะ ลักษณะนั้น ก็ มาเล่าสู่กันฟังมาคุยมาพูดมาหัวกัน เศรษฐกิจเป็นยังไง ตอนนี้ใครทำอะไรได้บ้างครับ มันเงียบขนาดนี้ใครเป็นยังไงบ้าง ส่งเสียงยกมือบอกกันได้นะครับ ใครมีช่องทาง จะไปทำถ้าทำอะไรเล็กๆทำได้เลี้ยงกุ้งหอยปูปลาที่ที่เขาออกกันใน YouTube ก็ดีในเพจต่างๆก็ดีเลี้ยงหอยเชอรี่มาก่อนบ่นกันจังเลยจะลงนาเนี่ยมันบาดมันคมไอ้หอยเชอรี่เนี่ยครับเหยียบแล้วมันบาดบาดเท้าบาดตีนเนี่ยนะครับต้องใส่ถุง ถุงไอ้รองเท้ายางพลาสติก ที่ลุยน้ำได้ ตอนนั้นมีเป็นปัญหาที่ที่สุรินทร์ ที่บ้านมีอยู่บ้านหนึ่งตรงนั้นเขาเรียกว่าตรงนั้นเป็นหนองที่อ่างเก็บน้ำลำพอกนะครับ แดงทั่วเลย เวลามันออกไข่ ก็บ่นกันทั้งนาทั้งที่แหล่งน้ำทุกวันนี้ไปหาดูนะครับอยากกินสักตัวสองตัวนี่คงพอมีนะครับที่มันหลงหูหลงตาไม่งั้นพวกเก็บไข่หมดนะอ่าอันนี้เป็นเป็นเรื่องเรื่องหนึ่งที่ที่เห็นกันเมื่อเร็วๆนี้เมื่อไม่กี่ปีนี้เองสองสามปีไม่ไม่เกินห้าปีโดยประมาณนี้ แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งสมัยนั้นผมปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าน่าจะได้อยู่ ตั๊กแตนบาทังก้า ใครเคยกินมั่งใครไม่เคยไม่ยังไม่เคยลองชิมมั่งเมื่อก่อนไอ้ตัวเล็กๆเท่าอย่างเงี้ยไม่มีหรอกครับอย่างน้อยๆตัวหนึ่งเนี่ยต้องนิ้วก้อย เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาเรียกเหลน เหลนปาทังก้าแล้วครับ ตัวมันน้อย อ่า จิ้งก่งเหมือนกันก็ตัวมันก็น้อยแต่ตอนนั้นปาทังก้าเนี่ย ระบาดหนักมากอ่า ตั้งแต่ทุ่งขนาน นะครับ ที่อรัญญประเทศ ผมเคย เคยไปเห็นสิ่งที่ปรากฏการณ์ที่ไม่ที่ผม เคยเห็นเป็นครั้งเดียวข้างในชีวิตเลยนะ ที่อำเภอมาที่ปังกู ศรีสะเกษวันนั้นผมกลับจากไปราชการมาจากศรีสะเกษเข้ามาที่ ขุนหารก่อนจะถึงแยกหูช้างแยกหัวช้างนะครับ นั่นแหละครับฝนมันตกตอนนั้นก็ประมาณสักหกโมงทุ่มเห็นจะเกือบเกือบทุ่มเห็นจะได้ละ ฝนมันตกแล้วพรำมาเรื่อยเลย พรำเหมือนกับตอนนี้เหมือนกับเตียนมูนี่แหละครับเตียนมูนี่แหละครับ พรำมาเรื่อยเอ๊ะเราก็สงสัยมันตัวอะไรนะมันก็ยังโพเพโพเพอยู่นะครับ ไฟนั้นก็มันก็เป็นรุ่น รุ่นดัสสัน รุ่นนั้นเก่ามากนะครับรถรถหลวงนะรถหลวง แล้วก็เอ๊ะอะไรไอ้พี่มันก็บอกเบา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  เดี๋ยวกูลงเดินบอกทำไมพี่เดี๋ยวกูจะเก็บกบโอ้โหคุณเลย มองไปทางไหนก็กบทั้งนั้นเลยเต็มถนนเลย ตัวเท่าฝ่ามือฝ่ามือทั้งนั้นเลยครับ นั่นแหละเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกที่ผมที่ผมได้เจอในชีวิต จับโยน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 ขึ้นบนรถไม่รู้เท่าไหร่ นั่นเป็นครั้งแรกในชีวิตเอาไปแจกกันที่อำเภอขุนหาญนะครับไปถึงบ้านไปแจกกันเรียกลูกน้องมา แจกแจกกันไปโอ้ นั่นนั่นเยอะจริงๆนั่นเป็นครั้งแรกครั้งที่สองที่ไปเจอนี่เอ่อที่ทุ่งขนาน ที่ออกจากอรัญญประเทศไปนะครับ มันบินมากลางวันผมไปบ่ายๆเอ๊ะเราก็ว่าอะไรเนาะสีมัน จะแดงก็ไม่ใช่จะเขียวก็ไม่เชิงจะเทาก็ไม่ใช่มันอยู่ไกลนะครับทีแรกมันอยู่ไกลเราก็มองจะนึกว่าฟ้านึกว่าฝนเอ๊ะมันก็ไม่ใช่ พับเดียวมันเสียงเนี่ยโป๊ะแปะโป๊ะแปะโป๊ะแปะมันบินชนกระจกครับ ชนกระจกรถโอ้โหที่ไหนได้คุณเอ๋ยตั๊กแตนปาทังก้านั้นเลย มันลง โอ้โหอย่างไงดูในหนังเลยครับในชีวิตนั่นนะครับเคยเจออย่างนั้น ตอนนั้นผมขับรถก็ น่าจะเป็นปิกอัพเหมือนกันเป็นปิกอัพเหมือนกัน อ่า โอ้น่ากลัวมากมันลงตรงไหนนี่ต้นกล้วยดงสวนกล้วยเขานี่โอ้คุณเอ้ยเท่าเท่าที่เราขับขับเจอกลุ่มนี้แล้วนะแล้วเรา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 แล้วก็เราเราก็สวนกันไปมันบินเข้ามาเราสวนมันไป โอ้โหเฮี้ยน แสดงว่าตรงนั้นเป็นมันเป็นศูนย์อพยพ Site One Site Two นะครับตรงนั้น ใจผมก็คิดว่าเออเดี๋ยวจะแวะหารุ่นพี่ซะหน่อยที่รุ่นพี่เขาคุมอยู่ที่ที่ Site Two นะครับก็ว่าจะแวะหาก็ไม่แวะแล้วครับ ใจคอไม่ดีตกใจ <laughs> พาทังก้าแดง เหมือนกับในหนังเลยที่มันมา เดี๋ยวนี้ เหลือตัวน้อยๆตะกะต่อย ไม่ใช่ตะกะแตนแล้วตะกะต่อย ผมผมไปรายงานตัวที่ จากอำเภอขุนหาญ มามานั่งรถไฟอ่านั่งรถโดยสารมามาที่ จังหวัดศรีสะเกษแล้วนั่งรถไฟจากศรีสะเกษ มาลงโคราชจากโคราชนั่งรถตู้ขึ้นไปรายงานตัวที่อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด ตรงนั้นเขาเรียกสตอน นะครับบ้านสตอนหรืออำเภอสตอนตรงนั้นนะครับ ก่อนจะจะขึ้นจะขึ้นเขาเขาเขาอะไรตรงนั้นนะครับเขาเกลือหรือไงเขามะเกลือหรืออะไรตรงนั้นนะครับ เป็นแหล่งชุมชนใหญ่ตรงนั้นมันใส่ถุงมานี่คืบกว่าๆนะครับปากถุงนี่ก็เป็นคืบเลยนะ สูงเกือบศอกนะครับครึ่งศอกได้เห็นจะได้ สิบบาทสมัยนั้นนะสิบบาทตัวอย่างใหญ่ๆเลยนะ โอ้เราไม่เคยกินเนาะแต่มันก็หอมหอมพริกไทยหอมไอ้น้ำซอสที่เขาฉีดๆนะครับ ก็กินกันบนรถตู้นะครับโอ้มันเดินทางไกลนะครับตอนนั้นแต่ไปถ้าถ้าตอนนี้ไปคงไม่ไหวแล้วครับเพราะอายุมันมาก อ่าพอพออายุมากแล้วเดี๋ยวก็ ปวดหนักปวดเบาไปเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาคนที่อายุมากมันจะเป็นมันจะรู้กันอยู่ใครอยากรู้ว่า มันเป็นจริงไหมอยู่ให้ได้ให้ได้ถึงหกสิบเจ็ดสิบจะรู้ว่าเป็นหรือไม่เป็นนะครับ เนี่ยประสบการณ์ในชีวิตที่ผ่านมาเราก็เห็นอย่างเงี้ยแต่ยังไม่เคยเห็นประสบการณ์ใหม่ล่าสุดก็คือตอนนี้ยากดีมีจนเท่ากันหมดเลย ตั้งแต่โควิด สิบเก้า มาเนี่ย หมด จะทำมาหากินอะไรกันครับจะไปไหนก็ไปไม่ได้กลัว ติดไปหมดครับ แล้วติดไปหมดยังไม่พอเขาปิดไปหมดด้วยคือปิดอะไรครับจะเข้าชุมชนเขาไม่ได้เข้าหมู่บ้านเขาไม่ได้ต้องกักตัว เขาเขาก็กลัวเราเราก็กลัวเขา เห็นไหมครับ นี่แหละ ข้อสำคัญฉะนั้นก็มีแต่แรงใจมีแต่คำพูดคำจาให้กำลังใจซึ่งกันและกันใครมีกำลังก็ช่วยช่วยกันไปผมก็ช่วย คน ใกล้เคียงกันพอที่เท่าจะจะจะช่วยได้นะเพราะว่าถ้าเราถูกวันที่หนึ่งเราถึงจะช่วยได้เต็มที่ก็อยากจะถูกอยู่สักงวดเหมือนกันครับ <laughs> จนงวดนี้ก็ยังซื้อได้สามใบละซื้อได้สามใบแล้วแต่เลขอะไรไม่บอก เดี๋ยวผมถูก คนญาติผมจะเยอะปกติญาติผมไม่ค่อยมี เดี๋ยวว่าจะไปซื้ออยู่อีกสักชุดสี่ใบงวดก่อนถูกถูก เลขท้ายสองตัวห้าใบ อ่ามันมันนั่นนั่นแค่เลขท้ายสองตัวห้าใบนะครับ ถ้าถูกวันที่หนึ่งเนี่ยผมจะคงจะมีญาตินะครับใครเขาคงจะนับญาติผมบ้างนะ คิดว่าอย่างนั้นนะ แต่ถ้าไม่มีไม่มีเงินนี่ เขาบอกอะไรมีเงินนับเป็นน้องมีทองนับเป็นพี่ตอนตอนนี้มันผ่านพ้นไปหมดละเราไม่ได้อาฆาตใครไม่ได้โกรธใครไม่ได้อะไรใคร มีก็ของเราไม่มีก็ของเราไม่ไม่มีก็อยู่ส่วนเราแค่นั้นแหละครับไม่ไปหยิบไปยืมใครหรือไปทำความเดือดร้อนให้ใคร ลำพังแค่ตัวที่เรานึกถึงเขานะถ้าเขามีหนี้เนี่ยเขาจะคิดยังไงมันไม่มายืมเราก็บุญหัวแล้ว <laughs> จริงไหมครับ มันไม่มายืมเราก็บุญหัวแล้ว ฉะนั้นเราก็อย่าไปยืมเขาถ้ายืมแล้วมันไม่ได้คืน ทุกวันนี้คุณจะค้าขายจะลงทุนอะไรเนี่ยถ้าคุณไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือมาก่อนแล้วคุณมาลงทุนตรงนี้ตอนนี้คุณอย่าหวังว่าจะได้เงินคืนนะ ค้าขายมันมันเงียบ จะเป็นของกินก็ดีของใช้ก็ดียิ่งลุงชัยขายผ้าไหมด้วยงานจัดไม่ได้งานศพไปก็ยังติดกันเขาจะไปทำไมเขาไม่มีการจัดงานก็ไม่มีการใช้ผ้าไหมฉะนั้นก็กินบุญเก่าไป ขายได้บ้างไม่ได้บ้างก็ยังพอเสือกระสนไปได้นะครับก็ใช้ มีแม่บ้านทำงานอยู่ก็ยังพออาศัยได้กินกันบ้างนะได้กินพริกกินเกลือกินน้ำพริกกันไปนะครับพอดีพวกพวกส่ง หน่อไม้มาให้จากสุพรรณ กินเป็นสองอาทิตย์แล้วยังไม่หมดเลยนะครับเนี่ย ประหยัดประหยัดไปเยอะเลย นะดังนั้นก็ก็ก็เป็นกำลังใจให้กันอย่าเพิ่งท้อถอยนะครับ สู้ๆกันก่อน ดูสิครับว่ามันจะจบกันแบบไหนแต่ปีนี้คงไม่ทันหรอกครับที่ว่าจะจบ โควิด สิบเก้าเนี่ย สิบเก้า เนี่ยไม่คงไม่จบครับ ผมผมให้อีก ปีหน้าอีกปีอ้าว มันจะจบไหม แล้วก็ผมก็ยังไม่กล้าพบใครไม่กล้าไปหาใครแต่บางทีมันจำเป็นที่จะต้องไปก็ต้องไป แต่การค้าเนี่ยไอ้เรื่องคนที่จะจะมาเนี่ยตอนตอนเนี้ย รถจะวิ่งแทบไม่มีแล้วครับนี่นี่สองทุ่มสามจะสามทุ่มแล้ว วันนี้นึกขึ้นมาได้นึกครึ้มครึ้มมาเตียนมูมาบดีเตียนหมูมา มันตกทั้งวันก็เลยอ่ะลองอัด คลิปคุยกับ ท่านที่สนใจลุงชัยไหมสุรินทร์ ขายผ้าก็มีนะครับยังขายผ้าอยู่นะครับยังออกขายผ้าอยู่ใน YouTube อยู่ขายผ้าหน้าเพจลุงชัยไหมสุรินทร์ ร้านจองโฮก็ยังออกอยู่นะครับหรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ผ้าไหมสุรินทร์ ดอท คอม ก็ยังมีอยู่ปกติครับขายได้ไม่ได้ค่อยว่ากันคุณต้องการใช้คุณต้องการความสวยต้องการความละเอียด เพราะเป็นผ้าที่คัดสรรดีแล้วก็ติดต่อลุงชัยมาได้ตาม หน้าคลิปต่างๆนะครับ บอกตอนนี้ก็ได้นะครับมีอะไรที่พอจะเป็นกำลังใจให้กันก็ได้นะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด หก เป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ เป็นกำลังใจให้กันให้ก้าวผ่าน วิกฤตของชีวิตโดยที่เราไม่ได้เจตนาและไม่ได้ตั้งใจที่จะพบกับมัน มันแต่มันมาหาเราเองมาทั่วโลกฉะนั้นไม่ใช่คุณไม่เก่ง คุณเก่ง แต่ต้องอดทนหน่อยผมก็เก่งแต่ต้องอดทนให้เยอะๆนะครับนี่กะว่าจะอยู่ แค่สักเจ็ดสิบ ถ้าโควิดมาอย่างนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่จะอยู่พยายามจะอยู่ฉะนั้นคุณอยู่เป็นเพื่อนผม ผมอยู่เป็นเพื่อนคุณ ได้ได้ได้มีอะไรก็คุยกัน แก้เครียดบางบางสิ่งบางอัน ไปสะกิดความคิดคุณอาจจะเกิดก็ได้ไม่มีอะไรทำ search เข้าไปดูใน YouTube ครับมีเรื่องมีเรื่อง หลากหลายมากมายที่ที่คุณยังไม่เคยเห็นไม่เคยพบไม่เคยทำอาจจะทำได้ต้มถั่วเขียวขายก็ยังได้ต้มถั่วแดงขายก็ยังได้ใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุงถุงละสิบบาทสิบบาทสิบบาทวันหนึ่งคุณได้อ่าสิบถุงก็ร้อยเองแล้ว สามสิบถุงเท่าไหร่ครับ สามร้อย หักค่าถั่วเขียวออกหักค่าน้ำตาลออก หักค่าถั่วแดงออกยังพอมีเหลือนิดๆหน่อยๆก็เอาเถอะครับแล้วแล้วมันจะไปพาไปสู่วิชาชีพอื่นๆอีก อันนี้ง่ายที่สุดคุณไม่รู้ว่าต้มถั่วเขียวต้มยังไงต้องต้มต้มล้างให้สะอาดก่อนเลือก ถั่วให้ให้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับถั่วเบาเอาตักทิ้งสำหรับถั่วหนักนะก็ล้างเสร็จปุ๊บคุณไปตั้งหม้อ แล้วตั้งน้ำให้เดือดเอาถั่วเขียวใส่ไปสิบนาทีปิดไฟ นะครับปิดไฟน้ำเดือดพักๆเอาถั่วเขียวใส่ไปสิบนาทีแล้วก็ปิดฝานะครับสิบ สิบนาทียังไงลองเช็คดูอีกทีว่าพอใส่ถั่วเขียวลงไปแล้ว ต้องดับไฟแล้วก็ปิดฝาไปสิบนาที นะเสร็จแล้วพอมาสิบนาทีเสร็จก็รินน้ำออก ใส่น้ำใหม่ รินน้ำออกใส่น้ำใหม่ ให้ได้พอพอประมาณที่คุณต้องการ อย่าเพิ่งใส่น้ำตาลนะครับแล้วคุณต้มมันจะทุ่นแก๊สแล้วทำให้ถั่วเขียวแตกเร็วขึ้น แล้วถึงค่อยใส่น้ำตาล และน้ำตาลเนี่ยอย่าใส่ตอนที่มันร้อนเวลาเย็นมันจะหวานมากเอาพอประมาณแล้วคุณจดไว้ด้วยนะ ถั่วเขียวหนึ่งถุงน้ำเท่าไหร่น้ำตาลเท่าไหร่ ไอ้สำคัญอยู่ที่ตรงที่ว่าคุณต้องทำให้ถั่วเขียวมันสุกก่อนตอนตอนที่ต้มน้ำเดือดๆแล้วเอาถั่วเขียวใส่ลงไปแล้วปิดฝาดับไฟสิบนาทีนั่นนั่นคือหัวใจของมัน อันนี้ลุงชัยบอกไปให้ถั่วแดงไปหาเอาเพราะถั่วแดงเปลือกหนากว่าถั่วเขียวต้องใช้เวลามากกว่ากันอาจจะเป็นสักสิบห้าหรือยี่สิบนาทีต้องน้ำเดือดๆแล้วเปิดไฟไว้สักพักหนึ่งแล้วค่อยๆปิดไฟแล้วแต่จะปิดฝาอยู่เหมือนกับถั่วเขียวนะครับลองดูสิครับว่ามันมันออกมาอร่อยไหมมันแตกไหมมันมันยุ่ยไหมลองดูจะได้มีอาชีพกัน ไม่มีรถไม่ต้องเอารถไปมอเตอร์ไซค์นี่แหละครับใส่ถุงพลาสติกก็ไปหัดหัดเอาครับวันหนึ่งทำใหม่ๆทำสักแค่โลเดียวก่อนนะกิโลเดียวซื้อมาถุงเดียวแล้วทำครึ่งเดียวแล้วขายก่อนถุงละสิบบาทสิบบาทสิบบาทมีคนซื้อมีคนช่วยคุณซื้อน่ะเชื่อผมสิลองเอาไปดูไปไปหาบ้านเพื่อนบ้านฝูงอยู่ในหมู่บ้านไหนก็แล้วแต่ลองถาม ต้มถั่วเขียวลองดูไหม กินแก้ร้อนใน อันนี้แก้ร้อนในด้วยนะครับ ถ้าคุณไปได้ถ้ายังยังโคถ้ายังไปโคจรได้ในในละแวกบ้านคุณได้คุณขายได้สิบถุงแป๊บเดียวก็หมดละ สิบสิบเป็นร้อยได้ร้อยหนึ่งละเอาแค่นี้ก่อน นะหักค่าน้ำตาลออกอะไรออกยังเหลือนิดหน่อยก็ยังดีนะ ได้ยี่สิบถุงก็สองร้อยถ้าคุณได้ยี่สิบถุงคุณมีกำไรแล้วหนึ่งร้อยกว่าโดยประมาณนะ ลองดูสิครับ เออไอผมนั่นเหรอ ถ้าจะถามกลับว่าลุงชัยทำได้แล้วทำมาแล้ว ทำมาแล้ว เคยแล้ว นะครับแต่ความลำบากอะแค่นี้ การเหนื่อยไม่ทำให้คนตายหรอกการขยันหากินไม่ทำให้คนตายหรอกครับแต่ถ้าคุณอยู่เฉยๆในยุคโควิดเนี่ยคุณจะตาย ฉะนั้นผมเนี่ยอยู่ได้บุญเก่าตอนนี้ประคองไปอย่างเดียวหาค่าเช่า หาค่าน้ำค่าไฟ ประคองไปอย่างเดียวแต่ยังไม่รู้ว่าจะต้อง เอ่อยังไงเพราะว่ามันขยับตัวไม่ได้ก็เพราะว่าแฟนยังต้องทำงานอยู่เพราะมันใกล้ที่ทำงานก็ยังทนอยู่ต้องทนอยู่ไปก่อน นะถ้าทำอะไรไม่ได้ก็ไม่ทำก็ทนอยู่อย่างนี้ขายได้ก็ขายขายไม่ได้ก็ไม่ดีใจไม่เสียใจ นะครับแต่เป็นกำลังใจให้คนอื่นได้ถ้าถามว่าเดือดร้อนไหมก็คุณเดือดร้อนผมก็เดือดร้อนแต่เพียงแต่ว่า เออเขาเรียกอะไรครับในส่วนลึกๆของชีวิตของเราเนี่ยไม่เหมือนกัน ภาระเขาเรียกภาระ หน้าที่ผมก็ทำครบแล้วภาระก็ไม่มี ผมเพราะเพราะผมญาติผมน้อย แทบจะไม่มีเลยฉะนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ก็ช่วยคนรอบข้างไปอยู่เป็นประจำประจำนะครับสำหรับวันนี้ ก็ขอให้คุณและครอบครัวและก็ทุกๆท่านที่ได้พบลุงชัยในคลิปนี้ ได้ระมัดระวังตัวเองกินช้อนร้อนกากินช้อน แล้วก็เขาเรียกอะไรกินช้อน กินร้อนช้อนกลางล้างมือนะนานๆจะพูดทีกลับกลับกันซะแล้วนะครับ กินร้อนช้อนกลางล้างมือ ระยะห่าง รักษาระยะห่าง ปิดจมูก ไม่ใช่จะปิดปากนะครับไอ้แมสคุณเนี่ย ปิดจมูก อยู่ในที่ อากาศถ่ายเทได้สะดวกโอกาสรอดร้อยละร้อย แล้วก็อย่าตะและแต่แต่ไปคุยบ้านดูนออกบ้านดูนมาบ้านนี้เอาเอาเชื้อบ้านนู้นมาแจกบ้านนี้ไม่ต้องนะครับเอาแต่แค่นั้นนะครับสำหรับวันนี้ก็ คง สมควรแก่เวลาแล้ว นะครับก็พบกันในคลิปหน้ามีอะไรดีๆจะมาคุยให้ฟังสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ